เราไปกัน flow flow นะครับ การเปรียบเทียบกันในช่วงเวลาเดียวกันเลยด้วยนะครับ กรณีของผู้ป่วยออ่างเนี่ยนะครับ เกิดในช่วงสักเดือนกันยากลางๆเดือนปี หกหก ของกรณีผู้ป่วยทหารเนี่ยก็เกิด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ยนะครับ ของผู้ป่วยออ่างเนี่ยนะครับมีอาการคือตัวเหลืองตาเหลือง แล้วเขามีตับอักเสบอยู่เดิม แล้วก็มาเกิดตับอักเสบเฉียบพลันทำ ซี ที สแกนในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งราชทัณฑ์เป็นคนแถลงเอง เจอฝี สอง เม็ดพอเจอฝี สอง เม็ดที่ตับปุ๊บก็ทำไม่ได้ เลยส่งไปที่ refer ที่โรงพยาบาลราชวิถี เปิดผ่าแล้วเจาะเจาะแล้วก็ drain ท่อเอาไว้ แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อทางหลอดเลือดดำอยู่ได้ประมาณสัก สิบ วัน ก็ stable ดี ก็ส่งกลับไปโรงพยาบาลในเรือนจำไปให้ยาฆ่าเชื้อต่อ ตรงไปตรงมา ไม่มีใครสงสัย แต่เมื่อเปรียบเทียบกับกรณีที่สังคมตั้งคำถาม นอนไม่หลับแน่นหน้าอกโรคหัวใจเดิมเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยกระดูกคอเสื่อม ส่งรักษาโรงพยาบาลตำรวจ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ตรงนี้มันเลยทำให้สังคมสงสัย ท่านรัฐมนตรีต้องตอบว่าทำไมการบังคับใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน ในช่วงเวลาเดียวกันของคนไข้สองคน มันถึงดูไม่ค่อยสอดคล้องกัน ผ่าไหล่ใส่แขนไม่ใส่คอ ผ่าคออาจใส่คอไม่ใส่แขนไม่ใช่กลอน